แซวพี่โดน
หมายถึงอะไรครับต้อง
ก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ให้ลองตั้งชมรมแล้ว ไอ้รอบเหรอ
งานไม่ว่างครับต้องหนีครับ
แล้วก็หนีงานมาดีมากด้วย สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี เน็ตก็ไม่เหลือ
สวัสดีครับ ผมภานุเดช ชัยสกุลนะครับ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน การท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนช่วงนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะทุ่งบัวตอง เมื่อวานนี้ได้รับรายงานจากเจ้าที่ป่าไม้นะครับ ที่เช็คยอดของเจ้าที่ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาเที่ยวทุ่งบัวตองนี้เกือบ 4,500 คน แล้วรถยนต์เนี่ยประมาณพันกว่าคัน และรถมอเตอร์ไซค์อีกบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ทั้งเล็กทั้งใหญ่เกือบพันคันนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่ยิ่งใหญ่มากของการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงฤดูนี้นะครับ ในส่วนของการใช้ คนละครึ่งของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแม่ฮ่องสอน ลงทะเบียนไป 30 กว่ารายนะครับ ก็เข้ามาใช้บ้างนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 20-30% นะครับ ก็ยังช่วยให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาใช้จ่ายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ ฤดูกาลบัวตองบานบนดอยแม่ขอกำลังบานเต็มทุ่งเลยนะครับ เชิญชวนนะครับ